เคลือบน้ำทะเลธรรมชาติตลอดทาง ไม่มีสารและไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น และฉันก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของไทย ลูกค้าที่ซื้อไปสบายใจได้แน่นอนค่ะ พอแม่แดงได้ยินแบบนั้นก็เปิดลังแมงกะพรุนของตัวเอง สีหน้าไม่ค่อยมั่นใจและบ่นพึมพำกับตัวเองอีกครั้ง แมงกะพรุนของฉันไม่ใช่แมงกะพรุนนอก จะเอาอะไรไปสู้เขา แต่ก่อนก็ขายได้ วันนี้มันคงเปลี่ยนไปแล้วสินะ และแล้วลูกค้าก็เข้าร้านแม่ค้าพลอยอย่างแน่น แถมไม่พอแม่ค้ายังไลฟ์สดขายด้วย นี่คือร้านใหม่ที่มาแรงที่สุดในตลาดนี้เลยนะคะ แมงกะพรุนใสขนาดนี้หายากมาก แมงกะพรุนหัวกระสุนส่งตรงจากญี่ปุ่น และนี่ก็เหลือไม่กี่แพ็คแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วด้วยค่ะ และลูกค้าอีกคนเข้ามาก็ขอถ่ายรูปลงสตอรี่ ไม่คิดมาก่อนเลยนะคะ ว่าจะมีแมงกะพรุนหัวกระสุนที่อร่อยและกรอบได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่ของแพงเลยค่ะ แต่มันคือของจริง ขอบคุณแม่ค้าพลอยมากๆเลยนะคะ ที่นำเข้าของดีมาให้คนไทยได้กิน พอแม่แดงเห็นร้านแม่ค้าพลอยขายดีก็รีบเก็บลังของตัวเอง นี่แหละของดีไม่จำเป็นต้องแข่งด้วยเสียง มันชนะด้วยลิ้นลูกค้าจริงๆ ดูสิลูกค้าเต็มร้านหมดเลย บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องชนะใคร แค่เข้าใจว่าของดีไม่ได้มีไว้ขายแค่คนเดียว และแม่แดงก็ตัดสินใจเข้ามาคุยกับแม่ค้าพลอย เอาจริงๆ ตอนแรกฉันก็ไม่เข้าใจเลย แต่พอฉันได้ยืนมองเขากิน ฉันก็เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงยอมจ่ายแพง เพราะแมงกะพรุนหัวกระสุนของเธอมันอร่อยจริงๆ พอได้ยินแบบนั้นแม่ค้าพลอยก็รีบตอบกลับ ตลาดต้องมีทั้งของถูกและของดีค่ะ และมันก็ไม่ใช่คู่แข่งเสมอไป แค่เลือกให้ชัดว่าเราอยากขายแบบไหนก็พอ และแม่แดงก็ยิ้มจางๆ แล้วตอบกลับ ถ้าวันหนึ่งฉันอยากลองสั่งแมงกะพรุนจากญี่ปุ่นบ้าง เธอพอจะมีคำแนะนำไหม แม่ค้าพอยื่นเบอร์โทรให้ ด้วยความยินดีเลย ของดีมันก็ต้องแชร์กันได้อยู่แล้ว และไม่ต้องคิดมากนะว่าเราจะแข่งกัน เพราะการค้าขายมันอยู่ที่กลยุทธ์ของคนขายอยู่แล้ว ฉันไม่ได้ซีเรียสเลย จากที่เคยคิดว่าเป็นคู่แข่งวันนี้ก็เข้าใจกัน ขายของเหมือนกันก็ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกันเสมอไป เพราะบางครั้งคนเราก็แค่อยากขายของในแบบที่เราเชื่อ ให้กับคนที่เข้าใจในแบบที่เราเป็นก็แค่นั้น